พลศึกษา
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน นักเรียนครับในชีวิตประจำวันของทุกคนล้วนมีการเคลื่อนไหวเพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาร่วมกันทำกิจกรรม เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานที่สนใจกันนะครับแต่ก่อนอื่นมาทบทวนกันก่อนนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานมีสามรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานแบบอยู่กับที่เป็นการนำการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ตั้งแต่สองท่าขึ้นไปมาปฏิบัติผสมผสานกันเป็นท่าเดียวกัน ตัวอย่างเช่นการกระโดดกางแขนอยู่กับที่ เป็นการผสมผสานระหว่างการกระโดดขึ้นข้างบน และการกางแขนทั้งสองออกไปด้านข้างลำตัว แล้วนักเรียนล่ะมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวผสมผสานแบบอยู่กับที่ในหนังสือเรียนที่สนใจกันหรือเปล่าครับถ้ามีเก็บไว้ในใจก่อนเราไปดูรูปแบบที่สองกันรูปแบบที่สองการเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานแบบเคลื่อนที่ เป็นการนำการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ตั้งแต่สองท่าขึ้นไป มาปฏิบัติผสมผสานกันเป็นท่าเดียวกัน ตัวอย่างเช่น การกระโดดยกเข่าสลับขาไปข้างหน้า เป็นการผสมผสานระหว่างการกระโดดไปข้างหน้าและการยกเข่าซ้ายกับการยกเข่าขวา แล้วนักเรียนล่ะมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวผสมผสานแบบเคลื่อนที่ในหนังสือเรียนที่สนใจหรือเปล่าครับ ถ้ามีเก็บไว้ในใจก่อนอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบที่สามกันรูปแบบที่สาม การเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานแบบใช้อุปกรณ์ประกอบเป็นการนำการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่สองท่าขึ้นไป มาปฏิบัติผสมผสานกันเป็นท่าเดียวกัน ตัวอย่างการวิ่งกระโดดโหม่งลูกบอล เป็นการผสมผสานระหว่างการวิ่งไปข้างหน้า การกระโดดขึ้นข้างบน และการหม่งลูกบอลไปในทิศทางต่างๆ แล้วนักเรียนล่ะ มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวผสมผสานแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ ในหนังสือเรียนที่สนใจหรือเปล่าครับ ถ้ามีเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลย ครูจะให้นักเรียนทุกคนเลือกการเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานที่สนใจ แบบละหนึ่งท่า จากนั้นปฏิบัติและวิเคราะห์ลักษณะของการผสมผสานกันของการเคลื่อนไหวแต่ละท่า แล้วเขียนคำตอบลงในเอกสารใบงาน หรือชุดกิจกรรมที่นักเรียนได้รับ และนี่คือหน้าตาตัวอย่างของเอกสารใบงานที่นักเรียนต้องเขียนคำลงไปนะครับ คงอยากจะปฏิบัติกิจกรรมกันแล้วใช่ไหม โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ครูจะให้ไปปฏิบัติกิจกรรม พร้อมกันได้เลยครับ